อ๋อ
เอ๊
เฮ้
ะ
โตกแล้วล่ะ
ถูกกันแม่
โตกแดกไง
อ่ะ
มึงก็เห็นกูโตกมั้งไหม
แล้วต้นที่ไปสื่อทำได้นักหน้านี่
อาโล
ไม่ตัวใคร
คุณตำรวจ
ไม่ตัวตำรวจใจ
เอาเลยพี่เอา
เฮ้ย รับสายประชาชนหน่อยดิวะ
มึงใครเนี่ย
โอ้เด็กวัดไง
โอ้แพ้เลยไอ้โอ๊ตรับก็ได้วะ ฮัลโหลครับ
อุ้ยแจงจับ
จับใครครับ
ก้นไก่ห้วยนี่
โอ้
แล้วไปจับเขาใส่ไหม
เธอมันตั้งหลายหัวเดียวแม่นโตกันที
จับก็เลยอ่ะ
ตำรวจมึงว่ามันโกงกูไม่นี่แล้วมันเอาไว้แต่ว่าไม่โทษกันมาใกล้กู
เดี๋ยว
แล้วใบแต่โทษกันมันเอาไปไหนแม่น่ะ
ไม่ขาใครห้วยปิดเลย
มือมันเอาใบแต่ไม่โทษมาใคร
มันโกง
ใบแต่โทษมันเอาไปไหนแม่
มันเอาของจริงไปไว้นี่ไม่ได้
งูตามจริงๆนะคะมันเอาใบแต่โทษกันไปไว้ในมอดจับมันในมอดที่คุณตำรวจ
ผมมีวิธีแล้วครับ
เลิกกันตันเล่นห้วยกันจบ
โอ้ยากว่าเร่งยากว่ารุ่นนี้ผลิตมาแบบน้อยกันนะ